สวัสดีทุกคนครับวันนี้มาอัปเดตบ้านกันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการ test สีนะครับ test สีก็ ตอนที่ผมดูแบบสีในเวอร์ชัวนะครับเวลาได้มาปุ๊บ จะไม่เหมือนครับก็ฝากเตือนไปยังหลายๆคนที่ จะทาสีบ้านครับว่าจริงๆถ้าเราจะทาสีบ้านเนี่ยควรที่จะ ไปดูบ้านของจริงก่อนนะครับว่าใช้เบอร์อะไรสีไหนบางครั้งถ้าเราดูในเวอร์ชัวเนี่ยพอออกมาปุ๊บตอนแรกที่ผมได้ดูขอบขอบสีส้มที่ผมได้เอามา มันจะไม่ใช่แบบนี้ครับ เวลาทางมาปุ๊บมันก็เลยออกเหลืองๆไปเลยก็เลยไปเปลี่ยนใหม่ครับก็เลยได้มาออกเป็นแบบด้านล่าง นี่ครับ ด้านล่างคือสีนี้ นี่ครับ จริงๆอยากจะได้แบบนี้นะครับตอนแรกนะตอนแรก เวลาได้มาปุ๊บทาออกเป็นเหลืองๆเลยก็เลยไปผสมใหม่ครับก็เลยเป็นตัวนี้ออกมานะครับถัดจากนั้นครับ สีที่ต้องการเนี่ย เอ่อสีที่ผนังที่เห็นนะครับก็จะเป็น ตอนแรกก็จะไม่ได้เป็นประมาณนี้ ก็อยากจะได้ออกเทาๆนะครับเทาๆฟ้าๆหน่อยแต่เวลาทาออกมาปุ๊บก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เลยลองมีการทาครับทา ไม้ฝาข้างบนบริเวณเชิงชายนะครับ แล้วก็ด้านล่างลองดูถ้าสีเข้มๆมันจะเป็นยังไงแล้วก็บริเวณเสาก็จะเป็นสีเทาจางๆครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับนี่ครับก็ลองดูก่อนถัดจากนั้นครับก็จะมีการทาอีกแบบหนึ่งก็คือการสลับครับเอาสีเทาตรงนี้มาไว้ขอบล่างแล้วก็เอาขอบล่างๆไปไว้บนเสาเดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับ ทาเสร็จฝั่งด้านหนึ่งนะครับเพื่อที่จะดูว่ามันเป็นยังไง จะเตือนหลายๆคนว่าถ้าในกรณีที่จะสร้างบ้านผมอยากให้หลายๆคนเนี่ย ไปดูสีที่เขาทาเสร็จเลยนะครับมันจะได้รู้ว่าเบอร์อะไรสีไหนยังไงนะครับเพราะว่าบ้านหลายๆหลังเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลในเรื่องของรหัสสีของเขาอยู่แล้วหรือไม่ท่านก็ ถ่ายภาพเลยครับถ่ายภาพเอาสีตรงนั้นไปให้ร้านเขาได้ดูเขาก็จะเทียบเคียงสีที่มันใกล้เคียงที่สุดให้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูในเวอร์ชัวเนี่ย มันจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเดินมาดูด้านนี้กันครับ อ่า ฝั่งทางด้านนี้ครับตัดสีครับ ตามที่เห็นครับ จากสีเข้มๆที่เราได้เห็นเมื่อกี้ ที่มันจะอยู่บริเวณไม้ฝาหรือว่าเชิงชายตอนนี้ก็สลับมาอยู่บริเวณเสาครับบริเวณขอบด้านข้าง แล้วก็สีเทาจางๆก็จะมาอยู่ด้านล่างแบบนี้เลยครับตอนนี้คือผมต้องการที่จะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ครับพาทุกคนเนี่ยมาดูกันอย่างน้อยแล้วนั้นก็จะเป็นข้อมูลในการที่จะให้หลายๆคนตัดสินใจในการที่จะเลือกสีครับเพราะว่าบ้านหลายๆหลังที่ทำออกมาสุดท้ายแล้วจะสวยหรือไม่สวยต้องยอมรับว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการทาสีบ้านนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับผมต้องการก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ เทาฟ้าครับ ด้านล่างก็จะเป็นสีเทา ขอบหน้าต่างเป็นสีขาวแล้วก็ขอบล่างขอบบนเล่นเป็นสีแสดไล่ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ช่างก็กำลังทาสีรองพื้นอยู่นะครับแล้วก็ทาสีขอบบัวไล่ไปเรื่อยๆพาทุกคนได้มาดูกันครับเป็นประมาณนี้เนี่ยครับก็อยากจะฝากเตือนนะครับสำหรับคนที่จะทาสีหรือว่าซื้อสีบ้านเนี่ย ต้องคิดให้ดีครับเพราะว่าบางครั้งถ้าเราไปซื้อเองเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเลยนะครับก็คือไม่สามารถที่จะ ไปเปลี่ยนได้เพราะว่าผสมแล้วมันจะยากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ดีที่สุดก็คือการที่ท่านต้องไปดูบ้านจริงๆเลยนะครับหรือไม่ก็ ถ่ายรูปก็ได้ถ่ายรูปถัดจากนั้นก็ไปให้ทางร้านเขาดูแต่การถ่ายรูปมันก็ยังคงไม่ชัดเจนครับเพราะว่ากล้องแต่ละกล้องการจำเฉดสีมันก็ไม่เหมือนกันอีกนั่นแหละนะครับสำคัญที่สุดคือจะต้องดูเบอร์สีครับประมาณนั้น โอเคนะฮะพาทุกคนได้มาดูประมาณนี้กันครับผม สุดท้ายแล้วผมก็จะเลือกแบบนี้ครับ สีเทาคาดด้านล่างนะครับคาดด้านบน นะครับตรงกลางก็จะเป็นเทาฟ้านะครับเป็นเทาฟ้าแล้วก็จะมีสีเทาเข้มครับบริเวณผนังที่อยู่ยื่นออกมาจากตัวบ้านแล้วก็จะมีคาดสีเทาครับเนี่ยบริเวณเสา ประมาณนี้เลยครับเป็นข้อมูลครับสำหรับคนที่กำลังจะทาสีก็รอดูแล้วกันนะครับว่า มันจะออกมาขนาดไหนนะครับบ้านที่สวยที่สุดก็คือบ้านที่เจ้าของพอใจที่สุดนั่นแหละนะครับผมก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นไม่ได้หมายความว่ามันจะดีที่สุดนะครับแต่ก็พาทุกคนมาดูเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่จะเลือกสีต่อไปครับรอดูครับว่าเมื่อทาเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรครับ สวัสดีกันทุกๆคนครับสวัสดีครับ